อ้าวเรามาดูวัวกินหญ้ากันนะจ๊ะ วันนี้เรามี รางใส่หญ้าใหม่นะคะนี่วัวก็กินกันบางตัวไม่กินมันก็หนีไปหนุนป่ามะม่วงก็มีนะคะแต่ส่วนมากเขาก็กินกันนะ นี่นะ ยาซิดยาซิด วัวมันก็จะ ไอ้นี่นิดนึงนะคะ ภาษาลาวเขาเอิ้นซิดซิดหญ้านะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน มันมันตื้นไปนิดนึงนะคะแต่ว่าก็โอเคอยู่เพราะว่า อาศัยความยาวยาไปยาสนกันเออนิสัยอะ กินเอาเพียงหญ้าเยอะแยะ นี่ให้คอมันอีก นี่นะคะนี่ก็คือวัวของเรานะตอนนี้เหลือทั้งหมด เก้าตัวนะคะ ก็ตัวโอ้ตัวนั้นมันท้องแล้วตัวที่สิบอยู่ในท้องนะ เอ่อเพิ่งขายวัวตัวผู้สองตัวไปก็คือหำแดงกับ หำแดงกับเอ่อ จอมพลนะที่ขายไปนะคะเพราะว่า วัวตัวผู้มันไอ้นี่เนาะมันดูแลยาก แล้วก็คนแก่ดูแลนะคะก็เลยต้องได้ขายไป ส่วนนี้ก็คือวัวของเราตอนนี้เหลือทั้งหมดเก้าตัวแล้วก็ตัวที่ท้องก็มีตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งทับไม่ติดก็ ก็คือ เอ่อ นวลจันทร์แล้วตอนนี้เขาไม่สบายนะคะเหมือนเอ่อ ลักษณะถ้าเป็นคนก็คือ ปวดท้องเหมือนเหมือนกระเพาะปัสสาวะอักเสบเออใช่ นะคะตอนนี้ก็ให้กินยาอ่ามดลูกอะนะยากาโนเบสนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าจะดีขึ้นอยู่นะ ปศุสัตว์มาดูให้แล้วก็แนะนำให้กินกาโน่ประมาณสองอาทิตย์ หมายถึงว่ากินอาทิตย์หนึ่ง รอบกาโน่แผงหนึ่งมันจะมีทั้งหมดสิบเม็ดเนาะก็รอบแรกให้กินสี่เม็ด วันแรกให้กินสี่เม็ดวันที่สองสามเม็ดวันที่สามสามเม็ดแล้วก็หยุดไปประมาณสองสามวันแล้วก็ อีกแผงหนึ่งนะคะเพื่อดูอาการเพราะว่าวัวเขาเป็นสัตว์ใหญ่ก็สามารถกินสี่เม็ด สี่เม็ดสามเม็ดได้นะคะก็จะประมาณนี้นะนี่ก็คือวัวของเรา กินหญ้าก็ตอนนี้ก็เหลือวัวตัวเพศผู้อยู่หนึ่งตัวก็คือสุภโชคนะคะ หรือว่านำโชคของเรา อ่าตัวนี้นะก็รออยู่นะคะ ส่วนนี้ก็คือแม่ของเขานะแม่ปิแล้วก็ ลูกสาวน้อยของเขาก็คือชื่นใจนะ ตัวเล็กสุดก็คือชื่นใจนะคะ นี่เห็นไหมนะมันแอบแอบอยู่กับแม่มันนะไอ้ชื่นนะชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจนะ แล้วส่วนเอ่อโชคก็คือพี่ชายของชื่นใจนะคะก็ประมาณนี้นะ วัวบ้านนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ นี่นะก็ มีรางหญ้ามาใหม่นะคะลงทุนไปสองพัน ค่าแรงพันหนึ่งแล้วก็ ค่าอุปกรณ์ค่าอะไรพวกเพราะว่าเราเรามีแต่ท่อ พี วี ซี เก่าเนาะแต่ว่าพวกข้อต่อข้ออะไรเราก็ต้องซื้อใหม่นะคะแล้วก็ซื้อพวกเอ่อเขาเรียกอะไรตะปุงตะปูอะไรเกลียวอะไรเยอะแยะนะคะก็หมดทั้งหมดทั้งหมดไปสองพันอ่ะไอตัวเนี้ย ก็ถือว่าโอเคนะ นี่นะคะ จะประมาณนี้ ก็เมื่อเช้าคนแก่ก็คนแก่ผู้ชายก็ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะก็ได้มาพอสมควรนะคะ นี่ มันก็มีทั้งหญ้าอ่อนหญ้าแก่วัวมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ กินแล้วมันก็ดีกว่าที่ เราไม่มีรางหญ้าใส่แล้วมันก็เหยียบเหยียบเนาะอันแบบนี้ดีกว่านะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ให้ดูนะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปวัวลงนานมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หลายอย่างเนาะ ธุรกิจรัดตัวทั้งขายของออนไลน์ สร้างเพจ ขาย ขายของออนไลน์แล้วก็สร้างแบรนด์ตัวเองนะคะ มีแบรนด์ข้าวปุ้นซาวก็วิ่งส่งของด้วยเอ่อ เอาไข่เป็ดมาลงนะคะ วิ่งขายไข่ด้วยนะคะ รับออเดอร์ ก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เห็ดก็ยังทำนะคะ ผักก็ปลูก แต่ว่าผักมันสู้แดดไม่ได้ ก็ต้องเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ เพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลเขาหน่อยนะ ก็ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปวัวให้ดูนะ อันนี้แม่ปีนะ ใครจำได้นี่คือแม่ปีนะคะ ตอนนี้ก็มันก็จะ นึกว่าเราหาแต่มะม่วงมาให้มันกินนะ มันไม่มีมะม่วงหรอก มะม่วงก็ ถ้ามะม่วงที่แบบ มันเสียๆแล้วก็เอามาให้เขากินได้นะคะ แต่ว่าถ้าดีๆก็ขายนะ ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงเวลาของการกอบโกยผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็น เอ่อไข่ไก่ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะช่วงเป็น ช่วงเก็บเกี่ยวนะคะเห็นไหมวัว เขาก็เขาก็กินหญ้าแบบอร่อยอร่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่ปี แม่ปีแล้วก็ชื่นใจนะคะ ลูกของเขา ชื่นใจ ตัวน้อยนี่ไอ้คือไอ้นี่ไอ้นี่เอา ชื่นใจแล้วก็ดอก ตัวนี้ดอกเหมยนะคะ อันนี้ตัวน้อยนี่ชื่นใจโอ้ยบ่มี มันนึกว่าเราหามะม่วงให้มันกิน ชื่นใจแล้วตัวนี้ก็เอ่อ หนูแดงนะคะ อันนี้หนูแดง ฝั่งนี้ก็เป็นเอ่ออิงฟ้า อิงฟ้าวราหะ ฝั่งนี้ตัวโตกว่าเพื่อนก็คือสายฝนนะคะ สายฝนนะ ลูกของอ่า ลูกของนวลจันทร์นะ นวลจันทร์ผอมมากเลย เพราะว่าเขาไม่สบายนะคะ เดี๋ยวก็คง อีกสักพักก็คงจะตีตื้นขึ้นนะเนาะ เพราะว่าเขาเขาเหมือน ปัสสาวะอ่าเหมือนกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นแหละนะคะ เหมือนมีปัญหาในช่องท้องอ่ะ เพราะว่าหมอเขาก็มาล้วงมาอะไรดูให้แล้วล่ะ ตอนแรกเอ่อ นึกว่าเขาทับติดนะคะ มันไม่ติดนะ เพราะเขาไม่สบายด้วย เราก็สังเกตเห็นเขาอยู่ว่าเขาฉี่ออกมาแบบเหมือนมันมีเลือดปนๆมานะ ก็ สุดท้ายก็ไปเอาหมอมาดูก็โอเคละนะคะ ก็ ประมาณว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ ตอนนี้ก็คือ หรือว่ามดลูกอักเสบนี่แหละเออ ก็ต้องกินยากาโน่นะคะ เอ่อปศุสัตว์แนะนำให้กินประมาณ สองสาม แผงนะ ติดติดกัน ก็เว้นไป สักสองวันก็ให้กินอีกอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ วัวของเรา ตัวนี้คือ ดอกเหมยนะ ดอกเหมยนะ ดอกเหมย กลัว กลัวเราตีมัน วัว แล้วมันเคยโดนฉีดยาไงมันก็กลัวนะวัว สายฝนนี่โอเคละ สายฝนไม่กลัว <laughs> สายฝนไม่กลัวนะ อันนั้นนวลจันทร์นะแม่ของเขานะคะ นะมันก็จะมี มีเหลือบมากัดบัวนะมันก็จะเห็นไหม พอมีเหลือบกัดมันมันก็จะนี่ มันก็สลัดนะ ประมาณนี้ นะส่วนนี้ก็เห็นไหมตัวโตกว่าเพื่อนเพราะว่าแม่เขาตัวโตนะคะ นี่สายฝน อิงฟ้านี่เป็นเพื่อน อิงฟ้านี่เป็นพี่เพื่อนนะเนี่ย อันนี้เกิด หลังกันกี่เดือนปะ สามสี่เดือนสามเดือนมั้ง นะ อันนี้ อันนี้กับไอเนี้ยไล่เลี่ยกัน อิงฟ้ากับดอกเหมยนี่ก็ถัดกันประมาณเดือนหนึ่งมั้งไม่ถึงเดือนหรอก แต่ไอตัวเนี้ยเกิดที่หลังเขาประมาณสองเดือนกว่าสองเดือนนู่นแหละวะ แต่ว่าดูสิ เพราะว่าแม่เขาตัวโตกว่ามันก็ต่างกันนะคะ นี่ก็คือให้ดูบรรยากาศวัวกิน หญ้าในรางหญ้าใหม่นะคะ พอมีรางหญ้านี่ชื่นใจนะชื่นใจน่ารักพอมีรางหญ้าแล้วเขาก็กินแบบสบายๆไม่ต้องแบบว่าย่ำนะแต่ว่ามันก็มีกระดงกระเด็นออกมาบ้างก็ธรรมดาของสัตว์โลกนะคะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผิงฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ